ครับ วันนี้ <coughs> อากาศดีตอนเช้านะครับ เดี๋ยวพามาดู Rocco นะครับ <coughs> ว่า Rocco คันนี้ น่าซื้อยังไงนะครับรถเพิ่งเข้าด้วยนะครับ แล้วก็ สวยๆสดๆอย่างนี้ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ฟังนะครับ ว่า Rocco มันเจ๋งยังไงนะครับ เริ่มจากอะไรก่อน เอกลักษณ์นะครับ Rocco เนี่ยก็จะมีเป็น sport bar นะครับ ตัวนี้เนาะแล้วก็ได้ล้อแม็กนะครับ รอบคันสี่ประตูคันนี้เป็นสีดำนะครับ เกียร์ภายในตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ ดูก่อน อ่าภายในเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้า อ่าให้ความหรูหรานะครับ แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction พวงมาลัยนะครับ มีจอ นะครับ แน่นอนว่ารถคันนี้รถบ้านเดิมๆนะครับน็อตไม่เคยขยับ นะครับ รอบคันนี้ยังไม่เคยเก็บสีนะ ภายในก็จะมีเบาะหนัง ครับเป็นเบาะหนัง มีแอร์หลังด้วยนะครับ รถรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้ ก็จะมีแอร์หลังให้กับผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะครับ สวยนะคันนี้ เนาะ อ่า ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ มีกล้องถอยฝังมาให้ เรียบร้อย นะครับคันนี้ โอเค ส่วนใหญ่ Rocco เนี่ยรถระดับนี้ เขาก็ไม่ค่อยได้เจ้าของเดิมก็ไม่ค่อยได้บรรทุกอะไรสักเท่าไหร่ liner พวกอะไรนี้ยังไม่เคยถลอกเลยนะครับ สภาพยังสวย เนาะ รอบคันเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ พื้นผิวตัวรถพื้นสีนี่ยังเดิมๆบางๆอยู่นะครับ ยังไม่เคยเคลียร์สีเลยนะคันนี้ อ่าระหว่างดูก็เดี๋ยวผมบอกราคาคร่าวๆนะครับ ราคาคันนี้นะครับ ถ้าป้ายแดงอันนี้ผมถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะล้านอัพไปแหละครับ ราคาล้านขึ้นนะครับ แต่ว่ามือสอง เหลือราคาเพียงแค่หกเก้าเก้านะครับ ตอนนี้ที่เต็นท์ยีนออโต้คาร์เราขายเพียงแค่หกเก้าเก้านะครับ ถูกมากนะ เอออ่ะเดี๋ยวดูภายในนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายใน แบบชัดๆอีกสักรอบหนึ่ง ระบบความปลอดภัย Airbag เอ บี เอส มีหมดจัดเต็มนะครับ การลื่นถลาย มีหมดนะครับ อ่ะ แล้วก็อ่าทีนี้ มาดูห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนห้องเครื่องเดี๋ยว อยากฟังเสียงไหมเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนิดนึง สภาพเครื่องนี่ ถ้าเต็มร้อยเนี่ยก็คือแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แหละครับ รถเข้าศูนย์เช็คระยะตลอด นี่ฝากระโปรงเดิมๆทุกอย่างเดิมหมดนะคันนี้แผ่นเพจอะไร ครบนะครับ เครื่องนิ่งๆสำหรับคนที่สนใจนะครับราคาเพียงแค่หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
Wow.
ผ่อนตกเฉลี่ยอยู่ประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม อยู่ประมาณนี้นะครับถ้า เครดิตลูกค้าดีเนี่ยดอกเบี้ยพิเศษจัดให้ได้นะครับ ก็ถ้าสนใจโทรติดต่อมาที่เลยเต็นท์ยีนออโต้คาร์นะครับอ้อมน้อยนะเบอร์โทรอยู่ที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง แปด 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 เจ็ด หก นะครับมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการตลอดนะครับสนใจโทรมาได้โทรมาปรึกษาโทรอยากจะขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับรถคันนี้หรือรถคันอื่นๆที่เต็นท์เรามีนะครับ สอบถามได้นะครับทางเพจหรือทางช่องทาง Facebook YouTube ได้หมดนะครับ สุดท้ายนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
รถสวย รถงาม คุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์ สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร